สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Penpisut Story นะคะ วันนี้เราอยากแบ่งปันนิสัยเล็กๆน้อยๆที่จะช่วยให้เราเลิกหรือลดการใช้เงินสิ้นเปลืองค่ะ นิสัยเหล่านี้เป็นแนวคิดที่จะช่วยให้เราจัดการการเงิน และใช้เงินได้ตรงจุดมากขึ้นค่ะ แทนการบอกว่าเธอฉันไม่ให้เธอซื้อของชิ้นนั้นนะ เธอไม่ควรซื้อของชิ้นนี้นะคะแล้วนิสัยเหล่านี้นะคะก็เป็นนิสัยที่สายได้เรียนรู้มาแล้วก็ปรับใช้ในระหว่างเส้นทางการเงินค่ะ ดีใจมากค่ะที่หลายๆคนกล้านะคะที่จะออกไปค้นหาเส้นทางหรือว่าวิธีการพัฒนาการเงินหรือดูแลการเงินของตัวเองนะคะ เราก็เลยได้มาเจอกันในคลิปนี้นะคะ แล้วหวังว่าบางข้อบางนิสัยเนี่ยจะเป็นประโยชน์เป็นแนวทางเป็นกำลังใจแรงบันดาลใจในการที่เราจะพัฒนาแก้ไขในบางแง่มุมของการเงินของเรานะคะ แล้วอยากจะให้ทุกคนเนี่ยปรับใช้นิสัยเราเนี่ยอย่างมีสตินะคะ เราจะไม่เข้มงวดหรือทำร้ายตัวเอง เรียนรู้ฝึกนะคะ แต่ก็ต้องพยายามที่จะยืดหยุ่นด้วยนะคะ โอเคค่ะ เราไปเริ่มต้นกันค่ะข้อหนึ่งระบุปัญหาที่เรามีค่ะ เลิกหลอกตัวเองนะคะว่าเราเอาอยู่ บางทีเนี่ยเรามีปัญหาเยอะถาโถม เครียดไม่รู้จะหาทางออกยังไง แต่เราไม่เคยมานั่งคิดเขียนหรือให้เวลากับตัวเองว่าจริงๆแล้วฉันมีปัญหาอะไร โดยเฉพาะปัญหาเรื่องการเงินนะคะ เราเก็บปัญหาไว้ในเนี่ยค่ะ เยอะมากนะคะทุกคน แล้วเราคิดว่าการเขียนออกมาหรือว่าการได้มานั่งคุยกับตัวเองเนี่ยมันเป็นอะไรที่ประหลาดนะคะทุกคน <laughs> ดังนั้นเราก็จะแก้ปัญหาเฉพาะในนี้เราก็หาทางออกไม่ได้สักทีเนาะ แล้วบางทีหลอกตัวเองนะคะทรายนี่เคยเป็นนะคะ ก่อนทรายเป็นคนที่ใช้เงินฟุ่มเฟือยค่ะ ไม่ได้ซื้อของแพงอะไรนะคะ แต่ซื้อของหลายอย่าง ไม่มีเป้าหมายเห็นอะไรก็ซื้อ แล้วเป็นคนที่ชอบสะสมประสบการณ์ ดังนั้นจะใช้เงินไปกับประสบการณ์เยอะมาก กินเที่ยวดื่ม แต่งตัวดี ไม่ค่อยคิดถึงอนาคต แล้วไม่ค่อยมีเป้าหมายทางการเงินในระยะยาว ไม่รู้ว่าการเงินคืออะไร แต่แอบคิดลึกๆเองนะ คิดไปเองค่ะทุกคนว่าเดี๋ยวก็หาเงินมาใช้ได้ แล้วบางทีก็คิดว่าโอ๊ยเดี๋ยวฉันจะหางานที่ได้แบบเงินเยอะๆ เดี๋ยวก็ใช้หนี้หมดนะคะใช้หารายได้จากอาชีพเสริมก็ได้เยอะเหมือนกันนะคะทุกคน แต่ปัญหาเนี่ยมันก็ไม่ได้หายไป เพราะเราไม่ได้ยอมรับว่าเรามีปัญหา แล้วเราจัดการการเงินไม่เป็นค่ะ ไม่มีความรู้ด้านการเงินนะคะ เป็นหนี้กยศที่ค้างมานาน ยืมเพื่อนนิดหน่อยนะคะ เมื่อก่อนก็คือไม่ได้มีเงินเก็บเยอะ แต่พอมีบัตรเครดิตก็โอ้โหผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เอาฉันฉันจะฉันจะผ่อนโทรศัพท์พร้อมกับผ่อนคอมพิวเตอร์พร้อมกันนะคะ ผ่อนนะคะ แล้ววันหนึ่งตอนนั้นไม่ได้ทำงานนะคะ แล้วก็มานั่งคิดกับตัวเอง เพราะรู้สึกว่าคนรอบข้างก็ทำงานกัน แล้วเขาก็ดูมีอะไรหน้าที่การงานก็ก้าวหน้านะคะ แล้วก็มานั่งคิดดูว่าเฮ้ยอยากจะเป็นหนี้ตลอดชีวิตเลยเหรอ คือทำไมเป็นคนมีปัญหาขนาดนี้อายุยังน้อยอยู่เลยนะ แล้วก็เลยนั่งเขียนค่ะว่ามีหนี้บัตรเครดิตเท่าไหร่นะคะ และหนี้กยศเนี่ยเหลือต้องจ่ายเท่าไหร่ รวมๆแล้วก็ประมาณ สองแสนนะคะ หลังจากนั้นมานะคะก็ตั้งใจที่จะปิดหนี้ให้หมดนะคะ แล้วก็ทำงานค่ะ มีเท่าไหร่ก็ใส่เข้าไปนะคะ แต่ว่าอาจจะช้าหน่อยก็รวมๆแล้ว สี่ ปีนะคะ เพราะทรายก็ส่งให้ที่บ้านด้วยจะไม่ได้ส่งมากใช้ชีวิตที่นี่ก็ยังต้องใช้อยู่นะคะ เส้นทางการใช้หนี้ของทรายอาจจะไม่ได้เร็วนะคะ แต่มันจบค่ะ ในที่สุดมันก็จบแล้วเราก็เป็นอิสระ แต่ถ้าเราไม่ตั้งใจ ยอมรับความจริงว่าเราเนี่ยมีนิสัยชอบใช้เงินสิ้นเปลือง ซื้อของบ่อยเกินไป ซื้อของเกินรายได้นะคะ ซื้อของอวดคนอื่น เราจะไม่มีวันแก้ปัญหาได้ค่ะ เราจะต้องยืมเงินคนอื่นไปเรื่อยๆ หาเหตุผลที่จะยืมเงินคนอื่น เสียความมั่นใจในชีวิตตัวเอง เสียโอกาสแล้วก็เวลาที่จะไปคิดประกอบอาชีพอะไรใหม่ๆ ที่จะสร้างเงินให้กับตัวเองนะคะทรายอยากให้ทุกคนนะคะ ขุดพลังจากตัวเองค่ะ อนุญาตให้ตัวเองกล้าที่จะออกไปแก้ปัญหา กล้าที่จะยอมรับความจริง บอกกับตัวเองว่าฉันทำได้ แล้วสักวันเราจะแก้ปัญหานี้ได้ค่ะทุกคน มันอาจจะช้า มันอาจจะเหนื่อย มันอาจจะต้องเสียสละ แต่ว่าเราจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีอิสระมากกว่าที่เราเป็นอยู่ค่ะ ข้อสอง บางคนอาจจะรู้ว่าตัวเองติดช็อปนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าติดช็อปเพราะอะไร ใช้เงินเยอะเพราะอะไร ใช้เงินสิ้นเปลืองเพราะอะไร แต่บางทีเนี่ยการเสพติดการช็อปเนี่ยอาจจะมาจากความเจ็บปวดบางอย่างจากวัยเด็กของเราไซรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีปัญหามาตั้งแต่เริ่มหาเงินได้ตอนเด็กก็จะได้ไปนั่งกระทงเนี่ยก็จะมีคนให้เงินเยอะแยะเลยนะคะสำหรับตอนนั้นแต่ว่าจะใช้เงินหมดในการซื้อของค่ะ แล้วนิสัยแบบนี้นะคะก็มีผลมาจนถึงตอนโตเลยค่ะพอรู้สึกไปเองนะคะว่าตอนเด็กเนี่ยอยากได้อะไรใหม่ๆหรือราคาอาจจะแพงนิดนึงก็ไม่ได้นะคะเพราะที่บ้านก็คืออาจจะไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้นแต่มาคิดดูดีๆตอนนี้คือต้องขอบคุณที่บ้านว่าเขาสอนมาอย่างนั้นนะคะพอโตมาทำงานหาเงินได้นะคะก็ซื้อของเยอะค่ะรู้สึกว่าอยากมีของเหมือนคนอื่นรู้สึกอยากพิสูจน์ตัวเองว่าเราซื้อได้แต่จริงๆแล้วนะคะทุกคนไม่มีใครสนใจหรอกค่ะว่าเรามีของแบบไหนตัวตนของเราสำคัญกว่าค่ะเราไม่จำเป็นนะคะทุกคนจะต้องพิสูจน์คนอื่นด้วยของที่เรามีว่าเราเป็นคนที่ดีโอเคเป็นคนที่น่าคบนะคะไซเรียนรู้ข้อนี้จากแฟนนะคะคือเขาเป็นคนที่ค่อนข้างสมถะค่ะแต่ว่าไม่ได้เป็นคนขี้เหนียวนะคือเขาอยากซื้ออะไรเขาก็ซื้อของถูกของแพงถ้าเขาชอบเขาก็ซื้อแต่เขาไม่ได้ซื้อของบ่อยซื้อของตลอดเขาไม่ใช้เงินเกินกว่าที่เขาหาได้ค่ะทุกคนง่ายๆเลยทำให้ไซเนี่ยรู้สึกถ่อมใจลงเยอะอะค่ะทุกคนว่าจริงๆแล้วอะเขาก็รักเราด้วยตัวของเราเนาะเขาไม่ได้มองที่สิ่งของหรือคอมพิวเตอร์ราคาแพงที่เรามีหรืออะไรที่เราคิดว่ามันมีค่าค่ะตัวเรานิสัยของเราต่างหากที่มีค่าสำหรับคนอื่นนะคะการปฏิบัติตัวเองต่อคนอื่นเนี่ยมีค่ามากกว่าสิ่งของที่เราพยายามจะเอามาประดับตัวเราค่ะไม่ใช่ว่าเราจะมีของไม่ได้นะคะทุกคนแต่ว่าถ้าการมีของการซื้อของของเราเป็นปัญหาชีวิตนะคะเราอาจจะต้องแก้ปัญหาตรงนี้นะคะตอนนี้นะคะไซก็ยังเลือกซื้อของที่สวยงามแล้วก็ราคาสูงอยู่นะคะเลือกซื้อของที่ชอบจริงๆค่ะไม่ได้ซื้อทุกอย่างเหมือนแต่ก่อนแล้วนะคะดูว่าตัวเองเนี่ยมีตังค์เท่าไหร่ถึงจะค่อยซื้อนะถ้าเป็นไปได้นะคะทุกคนไซอยากให้ทุกคนลองเขียนเรื่องราวการเงินของตัวเองค่ะตั้งแต่เด็กนะคะว่าเป็นยังไงเรารู้สึกยังไงสถานการณ์ที่ผ่านมาเป็นยังไงนะคะอาจจะทำให้เราเนี่ยมองเห็นแพทเทิร์นหรือว่านิสัยต่างๆที่เราทำบ่อยๆเนาะแล้วอาจจะไม่ดีกับตัวเราหรือส่งผลกระทบต่อตัวเราตอนที่เราเป็นผู้ใหญ่แล้วในเรื่องการใช้เงินค่ะข้อต่อไปหมั่นดูบัญชีของเราค่ะบัญชีธนาคารของเราเนี่ยแหละค่ะทุกคนถ้าใครขยันหน่อยนะคะก็ให้ดูบ่อยๆแต่ถ้าใครคิดว่ามันเยอะไปไม่มีเวลาหรือว่าไม่ชอบทำอะไร เยอะๆนะคะ ก็ให้ดูประมาณสัปดาห์ละครั้งนะคะ ถ้าใครไม่ชอบทำเรื่องพวกนี้บางคนจะไม่ชอบทำงานเอกสารแอดมินต่างๆนะคะ ก็อาจจะลองหาที่โปรดของเราค่ะ ที่ที่เราชอบนะคะ ในการที่จะดูแลการเงินของตัวเองไซเนี่ยชอบนั่งตรงๆนะคะ มีโต๊ะนะคะ เวลาจะเขียนอะไรอย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปก็คือ ไซจะชอบนั่งเขียนนะคะ เมื่อก่อนนานแล้วนะคะ คือไซมีความสนใจเรื่องการเงินค่ะทุกคนชอบพูดเรื่องเงิน แต่ว่าไม่มีทางออกให้ตัวเองเนาะแล้วก็เคยทำบัญชีรายรับรายจ่ายที่บงมากค่ะ คือไม่รู้เรื่องการเงินทุกคนมีสมุดนะคะโอ้โหซื้อมานะคะ สมุดบัญชีรายรับรายจ่าย ก็เขียนว่าได้รับเงินเท่าไหร่ แล้วก็มีรายจ่ายเท่าไหร่ทำได้ สองสาม วันนะคะทุกคนแล้วก็เลิกโดยที่ไม่รู้เลยว่าก้อนนี้จะนำไปใช้จ่ายทั้งหมด ก้อนนี้สำหรับใช้หนี้คือด้วยความที่ไม่รู้เรื่องการเงินค่ะทุกคนไม่รู้ว่าวางแผนหรือมอบหน้าที่ให้การเงินเนี่ยเป็นยังไงนะคะ คือไม่รู้ว่าทำไปทำไมนะคะ ทุกคนไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร การทำตารางรายรับรายจ่ายค่ะควรจะเป็นตัวที่ทำให้การเงินของเราเปลี่ยนแปลง เราเนี่ยใช้จ่ายกับอะไรไปเยอะๆนะคะ เราอาจจะมองเห็นนิสัยการช็อปของเรา โดยที่เราอาจจะย้อนกลับไปดูเดือนก่อนๆก็ได้นะคะ เราอาจจะเห็นว่าหนี้เราเนี่ยมาจากอะไรบ้างนะคะหนี้ที่จัดการได้มีเท่าไหร่หนี้เสียเท่าไหร่ มีทรัพย์สินเท่าไหร่ ออมเท่าไหร่ เราใช้บัตรเครดิตซื้อของจุกจิกไหม คือดูได้เยอะมากค่ะ จากบัญชีรายรับรายจ่ายของเรา จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจนิสัยการใช้เงินของเรา เข้าใจการเงินของเรา รู้ว่าสถานการณ์การเงินของเราเป็นยังไง บางคนอาจจะเบื่อนะคะ ที่จะต้องทำเรื่องพวกนี้ค่ะ แต่ไซเชื่อว่าจะมีวิธีการทำตารางรายรับรายจ่าย หรือว่าวิธีการบริหารการเงินที่เหมาะกับเราค่ะ ข้อต่อไปหาเวลาล้างพิษการซื้อของจุกจิกของสิ้นเปลืองบ้างค่ะ คือเราช็อปมาเยอะนะคะ ทุกคนแล้วการเลิกช็อปเป็นเรื่องที่ยาก แต่ว่าถ้าเราอยากจะเปลี่ยนอะไรบางอย่างค่ะ เราจะต้องเริ่มล้างพิษเริ่มดีท็อกโดยการทำ no buy low buy ไซคิดว่าคนที่เริ่มต้นใหม่ๆ อาจจะทำไม่ซื้อลดซื้อ หนึ่ง เดือนนะคะ อาจจะเป็นการเริ่มต้นที่ดี ถ้าการ no buy เนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากมาก ถ้าเราทำปีหนึ่งโอ้โห มีหลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนแปลงมากมายในชีวิตเรานะคะ เดี๋ยวไซจะมีอัปเดตด้วยนะคะว่าไซเนี่ยทำ low buy no buy ปีเนี่ยครึ่งปีแรกเป็นยังไงบ้างนะคะ เรามาเลือกหยุดนิสัยเดิมๆที่ทำให้เรารู้สึกแย่กันบ้างนะคะ มันอาจจะยากแต่ไซอยากจะให้ทุกคนลองดูนะคะทำได้ดีวันเนี้ยนิดนึงก็ยังดีกว่าไม่ทำเลยนะคะ แต่ถ้าจะให้ไซสรุปสั้นๆนะคะว่าทำ no buy low buy ดียังไงในครึ่งปีที่ผ่านมาก็คือว่าคิดก่อนซื้อมากขึ้นค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองหลุดจากวงจรช็อปมากกว่าเมื่อก่อนค่ะ เพราะเมื่อก่อนเนี่ยยิ่งอยู่เมืองไทยนี่โอ้โหไปห้างบ่อยนะคะ เพราะมันร้อนด้วยเนาะแล้วก็จำเป็นนะคะ แล้วเมื่อก่อนก็คือว่างทีไรก็ไถหน้าจอเข้าแอปตลอดนะคะ เดี๋ยวนี้บางทีเออลืมไม่ได้ช็อปนานๆไปช็อปทีก็โอ้โหมันเยอะเหนื่อยก็ไม่ซื้อก็มีนะคะ ไม่น่าเชื่อ การที่เราไม่เห็นเราไม่พาตัวเราไปซื้อของอ่ะก็จะทำให้เราลดการซื้อของไปในตัวนะคะทุกคนไซมีซื้อนะคะทุกคนแต่ว่าซื้อน้อยกว่าเมื่อก่อนมากๆค่ะ แล้วอย่างหนึ่งนะคะ การล้างพิษนะคะทุกคนก็จะทำให้เราเนี่ยได้มีโอกาสหยุดนิสัยเดิมๆนิสัยที่ทำให้เรารู้สึกแย่นะคะ แล้วอาจจะมีโอกาสได้มามองเห็นว่าฉันไม่ซื้อเนี่ยมีอะไรดีขึ้นบ้างนะว่ามี แนวทางอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ช็อปได้อย่างมีสติมากขึ้นค่ะ ข้อ หก ตัดวงจรการช็อปด้วยการเลือกทำอย่างอื่นแทนค่ะ เราอาจจะหากิจกรรมที่เราชอบทำข้อเนี่ยอาจจะยากนิดนึงบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมทำอะไรไม่เสร็จสักอย่างเลยนะคะ เป็นเพราะว่าเรานั่งไถนานเกินไปค่ะ แต่ว่าถ้าเราอยากจะเลิกช็อปเราจะต้องพยายามที่จะเปลี่ยนนิสัยนี้นะคะ พยายามที่จะทำอาหารจัดบ้านเคลียร์ของต่างๆในบ้านนะคะทำงานบ้านแทนการนั่งช็อปนั่งไถนะคะเพราะไถไปก็ไม่ได้อะไรเสียเงินอีกต่างหากนะคะ ข้อต่อไปอาจจะขัดแย้งกับข้อเมื่อกี้นิดนึงนะคะ ก็คือว่าจัดงบในการซื้อของรายเดือนนะคะ ว่าเดือนนี้เราจะใช้เงินเท่าไหร่ในการซื้อของ เพื่อให้เราเนี่ยมีอิสระในการใช้เงินนะคะ รู้สึกว่าเออเราก็มีเงินแต่ว่าอาจจะใช้ในจำนวนที่จำกัดมากกว่าเมื่อก่อนนะคะ เพราะการหยุดการใช้เงินอาจจะเป็นวิธีที่เข้มงวดมากเกินไป ยากเกินไปสำหรับคนเริ่มต้นใหม่ๆ แล้วก็อาจจะขัดกับธรรมชาติของมนุษย์นิดๆค่ะ ดังนั้นตอนที่เราทำตารางรายรับรายจ่ายเราก็เขียนเลยค่ะ ว่าเดือนนี้ฉันอยากจะช็อปเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ให้ช็อปตามนั้น หรือบางทีเราอาจจะไม่ช็อปเราก็เก็บเงินนั้นไว้ออมได้ หรืออาจจะเก็บเงินนั้นน่ะไว้ช็อปเดือนหน้าก็จะได้ก้อนใหญ่ขึ้นนะคะ จะทำให้เราเนี่ยสามารถจะใช้เงินได้ตรงจุดนะคะ แล้วก็มีเป้าหมายมากขึ้นค่ะไซก็ปรับใช้วิธีนี้นะคะ เยอะมากกว่าเมื่อก่อนค่ะ แทนการซื้อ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 แล้วไม่รู้ว่าจ่ายไปเท่าไหร่นะคะ ต่อไปนะคะ ถามตัวเองบ้างค่ะว่าช็อปเยอะแยะไปทำไม ใช้เงินเปลืองไปทำไมนะคะ เราอาจจะต้องถามตัวเองบ้างค่ะทุกคน หรือว่าคำถามที่ชัดเจนแล้วก็กระแทกใจค่ะ ทุกคนจะทำให้เราเออหยุดคิดได้มากขึ้นนะคะไซเคยถามตัวเองนะคะ แล้วตรงเนี้ยเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตเลยคือว่าอยากเป็นหนี้ไปทั้งชีวิตเลยเหรอ อยากมีปัญหาการเงินไปทั้งชีวิตเลยเหรอนะคะ หรือตอนที่เราตั้งใจละว่าฉันต้องการปลดหนี้ เราต้องการปลดหนี้เพราะอะไรคะไซอยากปลดหนี้เพราะไซอยากจะมีอิสรภาพทางการเงิน อยากบริหารเงินได้ดีขึ้น อยากที่จะมีเงินเก็บสำหรับวัยเกษียณ โดยที่ไม่ต้องทำงานตอนที่อายุเยอะๆแล้วนะคะ อยากมีเงินเก็บเพื่อที่จะไปท่องเที่ยว อยากมีเงินเก็บเพื่อที่จะสนับสนุนลูกในอนาคตนะคะ ดังนั้นเนี่ยคำตอบของไซก็จะชัดเจน แล้วก็ไซก็จะมีว่าเดือนนี้ต้องเก็บเท่าไหร่นะคะ ต้องทำงานเท่าไหร่ถึงจะได้เงินพวกนี้นะคะ ชีวิตก็มีอุปสรรคตลอดนะคะทุกคน แต่ถ้าเราตั้งเป้าหมายแล้วเราตั้งใจทำเรามีอุปสรรคบ้าง เราท้อ เราทำไม่ถึงเป้าหมายบ้าง สิ่งที่ดีคือ ถ้าเรายังทำอยู่ค่ะ เราก็จะไปต่อได้ นิสัยต่อไปคือเราต้องมีความสม่ำเสมอค่ะทุกคน การลดการใช้เงิน การเลิกนิสัยแบบเดิมเป็นเรื่องที่ยากมากนะคะ ดังนั้นเราจะต้องมีความสม่ำเสมอทำอยู่ตลอดเวลาค่ะ ทุกคนฝึกอยู่เสมอนะคะ แล้ววันหนึ่งเนี่ยนิสัยใหม่ๆอ่ะจะเริ่มขึ้นค่ะ นิสัยที่ดีขึ้น เราใช้เงินได้ตรงจุดมีเป้าหมายมากขึ้น จะเริ่มมา ถ้าเราทำวันนี้ก็ดีกว่าเมื่อวาน ดีกว่าเดือนที่แล้ว ดีกว่าปีที่แล้วนะคะ แล้วก็จะเป็นการพัฒนาการเงินที่ดีของเราในระยะยาวค่ะ พูดจาดีๆกับตัวเองบ้างค่ะ บางทีเราก็โหดกับตัวเองนะคะ ทุกคนเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยฮึดสู้ค่ะ แต่ใครๆนะคะ ทุกคนก็ต้องการคนที่พูดดีๆกับเรานะคะ ให้กำลังใจเรานะคะ ปฏิบัติต่อเราพูดกับเราด้วยความรักความห่วงใยนะคะ ดังนั้นนะคะ โหดมาแล้วนะคะ ก็มาพูดดีๆกับตัวเองบ้างค่ะ เฮ้ยเธอ เธอเจอเรื่องที่หนักมากนะ ฉันดีใจที่เธอหันมาสนใจการเงิน ฉันดีใจที่เธอกล้ายอมรับปัญหา บางทีปัญหาเนี่ยอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจากเธอคนเดียว แต่ฉันดีใจที่เธอแมนพอกล้าที่จะรับปัญหา เธอคงเหนื่อยมากที่ต้องทำงานหนักๆทุกวันทุกวันเพื่อมาใช้หนี้ทุกอย่างที่เธอเจอฉันเข้าใจเราจะสู้ไปด้วยกัน ฉันดีใจที่เธอเริ่มแก้ปัญหา พอเธอแก้ปัญหาในวันนี้ ปัญหาพรุ่งนี้ก็ลดลง ปัญหาพรุ่งนี้ก็ไม่ได้หนักเท่าเมื่อวาน ทุกอย่างที่เธอเจอมันคือการเรียนรู้ เธอจะใช้เงินได้ดีขึ้นและฉลาดขึ้นแน่ๆ ข้อสุดท้ายค่ะ วัดผลความก้าวหน้าบ้างค่ะ พอเราเริ่มปรับนะคะ แนวคิดนิสัยบางอย่างที่เป็นประโยชน์กับตัวเองในการแก้ไขปัญหาเรื่องเงินเนี่ย ก็วัดผลดูบ้างว่าเราประสบความสำเร็จไหม เราทำอะไรได้ดีบ้าง เราทำอะไรได้ตามเป้าหมายบ้าง อาจจะเป็นก้าวเล็ก ๆ อาจจะเป็นเป้าหมายเล็ก ๆ นะคะ อย่างเช่น เดือนนี้ฉันดีใจมาก ฉันผ่อนหนี้ที่กวนใจฉัน หนี้ที่อยู่ในหัวฉันตลอดเวลา หนี้จากเจ้าหนี้จอมโหด ที่แบบฉันจ่ายไม่เต็มก้อนหักดอกเบี้ยฉันทุกเดือนทุกเดือนเดือนละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้ค่ะทุกคน โดยเฉพาะหนี้ที่กวนใจนะคะ ทุกคนเราควรจะปิดเร็วๆเลยค่ะ จะทำให้เราสบายใจขึ้นมากค่ะ แล้วรู้สึกว่ามีพลังในการที่จะแก้หนี้ก้อนต่อไปนะคะ อย่างไซเนี่ยเป็นหนี้บัตรเครดิตนะคะ เพราะว่าถ้าจ่ายขั้นต่ำไปเรื่อยๆเขาก็จะเก็บดอกเบี้ยเราสูงใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยไซก็จะปิดตรงนั้นก่อน กยศดอกเบี้ยต่ำกว่าไซก็โปะจบทีหลังค่ะ เดือนนี้ปิดหนี้บัตรเครดิตหนึ่งใบได้ เดือนนี้หาอาชีพเสริมที่ทำเงินได้นะคะ ก็ต้องดีใจดูการพัฒนาของตัวเอง แล้วก็ชื่นชมยินดีในความสำเร็จก้าวเล็กๆของเราค่ะ เอาละค่ะทุกคนเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องที่หนักยากไซเข้าใจนะคะ อยากให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้เข้าใจว่าทุกอย่างที่ไซพูดนะคะ เป็นเพียงแนวทางนะคะ ที่ถ้าทุกคนเห็นว่าเป็นแนวทางที่อาจจะเป็นแรงบันดาลใจ เป็นข้อเตือนใจ เป็นข้อคิดที่ดีก็ลองปรับใช้นะคะไซไม่มีเจตนาที่จะวิจารณ์ใคร หรือว่าดูถูกใคร อยากจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะที่อาจจะช่วยเหลือบางคนได้นะคะ บางคนที่อาจจะเจอปัญหาคล้ายๆกันนะคะแต่อยากจะบอกทุกคนว่าเรามีอำนาจในการเลือกและตัดสินใจที่จะจัดการการเงินของเราให้ดีขึ้น เปลี่ยนแปลงการเงินของเราให้ดีขึ้นค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับฟัง Penpisut Story เข้ามาทักทายกัน แล้วก็แสดงความคิดเห็นนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย